ไหมครับ เขาเอ่ยถามด้วยเสียงสั่น ไม่มีเสียงตอบกลับ มีเพียงความว่างเปล่าและบรรยากาศกดดัน ที่ทำให้รู้สึกเหมือนถูกจับจ้องจากที่ไหนสักแห่ง เขาตัดสินใจเดินไปตามโถงทางเดิน เพื่อหาทางออกจากที่นี่ ยิ่งเดินไปข้างหน้า ความรู้สึกแปลกประหลาดยิ่งเพิ่มขึ้น ราวกับว่าที่นี่ไม่ใช่โรงพยาบาลปกติ กำแพงบางจุดมีคราบสีน้ำตาลคล้ำเหมือนคราบเลือดที่แห้งกรัง พื้นเย็นยะเยือกจนรู้สึกชาหนังเท้า เสียงฝีเท้าของเขาสะท้อนก้องในโถงทางเดินเงียบงัน แต่แล้ว อีกเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแทรกเข้ามา ตึก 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 มันไม่ใช่เสียงของเขาเอง ชายหนุ่มหยุดชะงัก เงี่ยหูฟัง เสียงนั้นยังคงดังต่อไปเรื่อยๆ และมันค่อยๆ เข้าใกล้มากขึ้นจากด้านหลัง เขากลืนน้ำลาย ฝืนใจหันกลับไปมอง ที่ปลายโถง มีบางสิ่งยืนอยู่ มันเป็นเงาสีดำสูงโปร่ง ไม่มีใบหน้า ไม่มีรายละเอียดร่างกาย ชายหนุ่มรู้สึกได้ถึงแรงกดดันมหาศาล ร่าง